Singularity
โอเคครับ สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนนะผมวันนี้ก็กลับมากับ
Go through there. Here, two-way communicator with GPS.
ชีวิต
Now go!
ราชแดด ไปด้วย ไม่ ฮะ เสียงอะไรอะ เอาแล้วแค่ผม โอเค โอ้โหมันมีว่ายน้ำด้วย โอ้โหว่ายน้ำเร็วด้วย ปึ๊บว่ายน้ำไปครับผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มันก็กลับมากับ Singularity เกม ที่เล่นไปแค่ไปตอนนั้นนะผม แล้วมันให้ไปทางไหนตอนเนี่ย ทางนี้ชัวร์ปะอุ้ย ไม่เจ้า พระเจ้า เฮ้ย โอ้ run run ไม่วิ่งไม่ได้แล้ว ไม่วิ่งไม่ได้แล้ว อุ้ย อู้ อะไรอะ โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก็เปรี้ยงเดี๋ยว ป๊อปพอนล็อกเกอร์นะผม มันเป็นป๊อปพอนร็อก โอเค ตอนนี้เราก็ต้องหาอาวุธมาหนึ่งชิ้นนะ ผมเอาลูกซองดีกว่า โอเค อัปเกรด Quick Reload High Damage ดะเอาหาลาก โอเค เอาลูกซองมา เอาลูกซองมา กูไม่อยากได้ กูเอาลูกซอง ไอ้ เวรกรรม โอเค สุดยอดเลย รอพอนล็อกเกอร์
The radiation unleashed by the singularity has mutated the people who used to live here.
เฮ้ ย
Keep your eyes open for them.
หยุดนะ ไปไหน วิ่งไปครับผม อันนี้ก็จะ วิดีโอนี้ก็จะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ครับผม ไม่ค่อยได้แบบจะพูดมากปากเหม็นอะไร ตอนนี้ก็ นี่มันอะไรอะภาพหลอนงั้นเหรอ โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ฮะ โอ้ god โอ้ god โอเค อย่าเสียเวลาผม จงไปด้วยความมั่นใจครับ โอ้ crap dude Oh shit เอาไปผสมสั้นมาทำไม ฮึบอุ๊ย มันคือ what the fuck อายุตัวอะไร โอ้โหเรามาถึงตรงหน้าแล้วนะผมตอนนี้ก็ วิ่งไป ไม่วิ่งไม่ได้แล้วโน้ตครับผม เช็คเน็ต โอเค กระสุนเต็มโอเค โอเค E99 โอเคโอเคทุกอย่าง ปึ๊บ โอเค เอ้ย เอ้ย ขี่ทะลักเลยมึง เกมอาจจะ เสียงอาจจะเบานะขออภัยเป็นอย่างยิ่งครับผม พอดี เฮ้ย เฮ้ยนี่มันประตู ไปเร็ว go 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 นี่ประตูนี่เองเข้าไปเลย เอ้ย อ้าอ้า อ้าไอ้ฮะ โอ้ย shit เอ้ยนี่ยกมาเป็นกองทัพเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เอ้ยเอ้ยอยากเข้ามา อย่า ยังไม่มีTMD ป่ะชิปก่อนกลับถางมันไม่ได้ อย่าเพิ่งเข้ามาใจเย็นก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ นี่มีกระสุนด้วย ไอ้ยะไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ย ไอ้เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไอ้ Come on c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 ome on เฉียเอ้ยกระสุนจะหมดแล้วอ้อ ลูกซองนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเป็นอาวุธที่แรงสำหรับยิงใกล้ๆครับผม ปิวกันระเนระนาดกันเลยทีเดียวนะ เสียงอะไรวะ เสียงมันเบาครับผมต้องทำใจนะ ผมว่าคงไม่รุ่งอะใช้ปืนสั้นคงไม่รุ่ง
The vault you're searching for contains a device called the TMD. It was invented by Dr.
ตอนนี้เราก็ต้องหา TMD ครับผม
Barisov, one of the scientists who worked here in the 50s.
โอ้ โอ้ no ไปหมดเลย เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง เร็วๆดิเฮ้ย เร็วๆ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย แล้วก็ยิงตัวเองหาลาก โอ้ no อ๋อพวกมึงก็เลยกลายเป็นสามศพ ทมิฬอย่างนี้ใช่ป่ะ เฮ้ย E99 แล้วก็อึ๊บ Open E99 รู้สึกว่าแร่ E99 จะมีค่ามากเลยนะผม โอเค Open the fucking door โอ้ย idea is not good.
According to the Mir 12 journal, there's a hidden entrance in this building that leads to the vault. Find it.
ผมคิดว่าไอเดียนี้จะไม่ค่อยดีอะไรคือลงไปหาพวกบ้านี่แต่ก็ มีทางเดียวครับผม คือลงไปหาไอ้พวกบ้านั่น โอเค let's do this 1 2 3 go อะไรอะ นี่ ไอ้คูลมึง แตกเลยครับแตกกันเลยทีเดียว มาเลย โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย เอ้ย กูอัพปืนมาแล้วนะเว้ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะซองกูเนี่ย เฮ้ยกูรัวนะเว้ย อ้า บ้าชิบ ปึ๊บ มาเลย มาเลยโอ้ หยุดนะกูมีปืนสั้นนะเฮ้ย ตอนนี้ก็ อย่าลืมว่าเกมนี้คุณตายได้ครับผมไม่ใช่เหมือน Call of Duty นะผมมาหน้าแดงอะไรมันไม่ใช่แล้วนะฮะ เกมนี้คุณ โดนเปรี้ยงปร้างคุณก็ตายแล้วนะฮะ โอ้ my god โอ้โหมัน วิจัยอะไรแห่งนี้เลยปุ๊บโอเครักษาแล้ว ใส่กระสุนมาแล้วนะครับผมแล้วก็ E99 อีก ได้เงินอีกนิดนึง เก็บ สงสารผมด้วยครับให้ผมเก็บอะไรบ้างในเกมนี้ฮะผมจะเล่นหาอะไรไม่ได้แล้ว อุ้ยอะไรอะ ฮะ มันคือนั่นน่ะ อ๋อลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ครับผมลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ Find the valid entrance โอเคนี่คือประตูแล้วผมประตูของลิฟต์แน่นอน ทำไมมันนานจังวะเฮ้ยเปิดเวลาคลิปนี้เนี่ย เฮ้ยมันจะลึกแค่ไหนเนี่ย โอเค ลงไปครับผม มันคือ โอ้ โดนไม่ได้ครับผมโดนนี่เจ็บ แน่นอนครับผม เชิด มันคืออะไรไม่รู้นะครับผม มันล็อกไว้อยู่นะ อย่าไปยุ่งครับผมอย่าไปยุ่ง อาจจะเป็นหนึ่งในส่วนของแร่99นะผม ก็เป็นได้
Your signal's off the grid, so I'm guessing you found the vault.
โอเค
It contains the device Demichev killed your friend for, the TMD.
แล้วก็เหมือนตามหา TMD นะผม ไอ้ตู้นี้สามารถกด R ดูได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมแต่ผมไม่ดูนะ เพราะมันเปลืองเวลาคลิป โอเค โอ้โห มันคือ transmission Dimension นะครับคือ TMD นี่ก็คือเครื่องย้อนเวลาที่ติดมือเรานั่นเองนะครับ เอาโอเค ซึ่งมันจะต้องเป็นของเรานะผม ก็คือชะตากรรมมันเลือกเราแล้วนะเราก็ต้องเป็นผู้ควบคุม TMD ว้าย นี่ความเจ๋งมานะผม ใส่ทีหนึ่ง อยากได้สักอันวะ นี่แล้วก็มีของโหดติดมือนะผมตอนนี้ โอเคชาร์จ power ครับชาร์จพลังงานนะผม โอ้ นี่มีของเดียว นี่ ใช้ทีแม่งพังหมดเลยครับผมเก่าหมดเลย โอ้โหเก่าหมดเลยเนี่ยโอ้มันพลังงานรุนแรงโคตร โอเคจะได้ทีมดีมาแล้วผม Times Modulation ไดนะ โอ้ เป็นไงล่ะ โอเคได้ทีมดีมาแล้วผม มันย้อนให้ดีหมดเลยครับอันไหนอะไรพังแม่งมันย้อนให้ดีหมดเลย เมาส์3นะเพื่อยิงไฟ คุณสามารถซ่อมของแล้วก็ กดอะไรไปเนี่ย กดอะไรไปเนี่ย แล้วกลับมาให้มันพังได้ผม ถือว่าเป็นความเจ๋งอย่างหนึ่งกันเลยทีเดียวครับผม โอเค โอเคมี energy มันด้วยนะผมพลังงานของ TMD โอ้ยตายหาละ
Oh, Renko, I've got you on the GPS. For all our sakes, I hope you got the TMD. You must use it to go back to 1955 and stop Demichev from killing Barisov.
ผมอยาก บอ กว่าผม ไม่มีกระสุน แล้วนะผม
He is the only one who knows how to restore history to the way it's supposed to be.
โอเคเอามันลงมาผม ลงไป เอาออกไป มีของนี้ผม คุ้มค่ากับกูได้มาไหมเนี่ยแต่ก็คุ้มค่านะผม คุ้มค่าดีเพราะว่าปืนไม่มีละ สุดยอดเลยอุปกรณ์นี้ พระเอกหลายๆเกมนี่คงจะมีประโยชน์กับมันมากเลยเนี่ย ฮึบ อุ้ย เฮ้ย ขึ้นไปดิ เอาฮะ มันไม่ขึ้นไปอ่ะ มันไม่ขึ้นไปอ่ะนาย โอเคขึ้นมาละ เป็นไงล่ะเจ๋งไหมล่ะ อยากได้สักอันหนึ่งแม่งการ์ดจอในพังเนี่ยแบบเราเปิดซ่อมคอมนี้ ทีหนึ่งนี้สุดยอดเลยเนี่ย โอ้ ยอดเลยเนี่ย เก็บแร่ไปนะผม ส่วน นี่ก็ไม่รู้แล้วครับตันละไปไหนต่อวะ พังไม่ให้หมด ไปไหนต่อเนี่ย ลงไปเหรออ๋อลงไปลงไปลงไปครับผมลงไป ลงไปก็ทางนี้ดิ ทางไหนต่อเนี่ย เอาตายห่าละเอาตายละหลง ตามหาทางกันงานยกใหญ่เลยงานนี้กู ทางไหนวะ ทางนู้นเหรอ ในชีวิตนี้กูยังไม่เคยมาเลยในทางเนี้ย ฮะ มันย้อนกลับทุกอย่างให้ดีเป็นอย่างเดิมได้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สุดยอดมากเลยนะผมเนี่ย โอเค ทางไหนต่อละนี่ อ๋อเข้าใจแล้วผม เข้าใจแล้วเข้าใจถึงทฤษฎีมาแล้ว กูก็หาอยู่ตั้งนานเนาะ ก็เพิ่งบอกกูบ้า ที่กูขึ้นมากูเก็บแค่นี้เหรอเนี่ย คุ้มค่าโคตร ต้องมีทางสักทางดิ ทางไหนสักทางนั่นแหละทางนี้หรือเปล่าเอาหาเอาเชี่ย มันคืออะไรอ่ะ อาจจะมีสักทางก็แหละ ที่มันอาจจะให้เราไป เดี๋ยวแค่เราไม่สังเกตเอง อะไรอะโน้ต อุ้ย ตกไป เอา โอ้ไปดิโอเค เริ่ม วิดีโอเริ่มกระตุกแล้วครับผมตอนนี้ ไปติดก็ไปไหนไม่ได้เลย ติดครับผมตอนนี้ผมก็ไปไหนไม่ได้นะ ไปได้แล้วครับ
You should be coming upon a rift.
ไปได้แล้วครับผม
A rip in time. They formed when the singularity exploded, and the island is dotted with them.
แล้วก็ อีกนานเลยครับผม ก ว่าจะ นานวุ้ย นาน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  โอเค Time Lift นะครับผมสามารถ โอ้โห เข้ามิติเลยด้วย โอเคตอนนี้เราก็ย้อนเวลามาแล้วผม แล้วจะให้กูไปตูไปทางไหนอ่ะ เริ่มกระตุกแล้วนะครับผม กากจริงๆเลยกูเล่นได้แค่มีเดียมนะเนี่ย กูจะไม่เอาลูกซองมาอีกแล้วมึงจำไว้ดีสัตว์ เราก็พยายามใช้ปืนแบบประหยัดแล้วนะ ก็การใช้ทีมดีมันก็ดีอย่างนี้นี่แหละครับ แต่ทีนี้ข้อเสียคือผมไม่มีกระสุนจะยิงมาแล้ว เย้ไม่มีกระสุนจะยิงมาเลย หลายรอบแล้วเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ย พูดง่ายๆนะครับ คือเซฟกระสุนให้มากที่สุดนะ คือตอนแรกๆผมใช้ทีมดีแม่งเลยนะผม ไม่รอช้าแล้วนะ กูจะไม่พก9 มม.อีกแล้วไม่ใช่9 มม.ลูกโม่เนี่ย เอ้ย ตอนนี้ก็รอทีมดีชาร์จแล้วผมนานมากครับผม เฮ้ยรอกูก่อน รอทีกูก่อน แล้วเรามาเจอกัน โอ้โหทีกูนี่มัน ลูกซองครับผม เอ้ย กูเจอกระสุนลูกซองแล้วคราวนี้มึงตายแน่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทีมดีเริ่มทำงานแล้ว โอเคได้กระสุนมาแล้วผม โอเค วิ่งนะผม
No, I won't let you. I don't recall asking your permission.
มาแล้ว เอ้ย เกือบไปแล้วนะครับเนี่ย เกือบไปแล้วนะคุณ
TMD? How? You saved my life.
กูช่วยมึงแน่
You're wearing the TMD and an American uniform.
อเมริกันครับผมเป็นทหารอเมริกัน
Something must have gone terribly wrong.
ทำไมมันกระตกอย่างนี้ ตุ๊ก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 โอเค
My notes.
โอเคก็ ผมคงต้องตัดหลายๆฉากออกไปบ้างนะผม
There are two guards. Can you dispose of them?
โอเค นี่ครับคือข้อดีของลูกซองนะผม ข้อเสียของผมตอนนี้ก็คือกระสุนจะหมดแล้วนะ
I knew Demichev would be angry when we refused to work on the singularity. I never imagined he would resort to this.
ตอนนี้ก็ ตามภารกิจไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็พยายามเพิ่มเลือดไปนะ เปิดตู้เซฟไปข่อยที่ มันคืออะไรอย่างนั้น
Damn it. It won't open.
เปิด
The TMD manipulates the aging process of objects, making them
เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวเปิดให้จ้ะ
or younger. Even the safe can
เดี๋ยวเปิดให้
Running out of time. Please, age the safe with the TMD.
เดี๋ยวเปิดให้นะ โอ้โห สวยนะเนี่ย
Here, take this. It is a prototype E99 weapon.
E99 ครับ
Unstable, but should help tip the
เอ้ย เร็ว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  โอ้โหเจ๋งว่ะ โอ้โห